ทำไมพี่เขามีอะไร เป็นไรเราทำอะไรฮะ เราทำอะไร ให้มันนอนหงายไปให้มันนอนหงายเหยียดขาไป นอนคว่ำลงนอนคว่ำลงใส่กุญแจมือเลย
ถ้าเกิดเป็นแถวบ้านจะเรียกพ่อคุณพ่อทูลหัวพ่ออภิชาตบุตรพ่อเทวดาลงมาเกิดฮะเสพยาเสพติดจนคลั่งแต่คนในบ้านทำอะไรไม่ได้สุดท้ายกล้องวงจรปิดบันทึกพฤติกรรมไอเอ๋คลั่งยาครับคุณผู้ชมในบ้านมียายทองวัย80
ครับ
ปีแล้วอะจู่ๆมันคลั่งยาเห็นหน้ายายทองไม่รู้มันจำได้หรือเปล่าแต่มันตบบ้องหูยายทองโพะจนยายเซไปหลังจากนั้นพ่อมันก็เห็นนะพ่อเห็นพ่อก็รีบเข้ามาปรากฏว่าถือมีดไล่จะฟันพ่อบังเกิดเกล้าด้วยครับ
ทรพีมาก
แถวบ้านเรียกนรกส่งมาเกิดคนพวกนี้เห็นไหมปรีเข้าไปยายเพิ่งจะไปกวาดบ้านมาเสร็จนะคุณผู้ชมไปถึงปุ๊บมันตบบ้องหูยายจนเซติดกำแพงไปเลยหลังจากนั้นตบอีก
อืม
3-4 รอบนะครับยายทองอายุเท่าไหร่แล้วเดินงกงกเงินเงินมา80 ปี
โอ้ยแค่เดินลำพังคุณยายยังเหนื่อยเลยอะ
แล้วแกก็เดินกวาดบ้านอยู่ตามประสาคนแก่ส่วนคนที่มาจูงมันออกไปอันนี้พ่อแท้ๆนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
มันไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะคือกล้องวงจรปิดพอตัดไปอีกมุมนึงเสร็จปุ๊บเนี่ยพ่อดึงลูกชายออกมาบอกนั่นยายมึงนะปรากฏว่าแทนที่มันจะหายคลั่งหลังจากนั้นไอ้เอ๋มันเดินไปถือมีดทำครัวปลายแหลมไล่ฟันพ่อมันด้วยฮะ
อ้าว
คนที่เพิ่งจะไปห้ามมันไม่ให้ทำร้ายยายเมื่อสักครู่นี้สุดท้ายโดนลูกชายแท้ๆแทงเข้าไปหานชัยวัย 64 ปีพ่อแท้ๆนะครับโดนลูกแทงแล้วลูกตัวเองก็วิ่งหนีเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในบ้านตัวเองมันคลั่งได้ถึงขนาดนั้นน่ะ
อืม
ยายจำหน้าไม่ได้พ่อมันก็จำหน้าไม่ได้ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีได้รับแจ้งไปถึงก็เรียกเอ๋ ออกจากบ้านมาหน่อยเร็วพยายามจะแจ้ง ด้วย ละมุนละม่อมก่อนยังไม่ได้ใช้วิธีรุนแรงอะไรสุดท้ายเฮ้ยก่อนหน้านี้มันฟาดงวงฟาดงามันตบบ้องหูยายมันฟันพ่อตัวเองพอตำรวจมาปุ๊บมันยอมมอบตัวว่ะ
อ้าว
อ้าวกลัวเหรอ
ทำไมง่ายจัง ทำไมไม่ก้าวร้าวล่ะตำรวจจะได้จัดหน่อยจะปืนไฟฟ้าจะโล่จะหอกจะไม้งามอะไรก็จัดไปแต่ปรากฏ
โอ้ยอมง่ายเลย
ยอมง่ายมากวิ่งออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก้มหมอบเลยตำรวจใส่กุญแจมือถูกล็อกตัวทันทีมีบรรยากาศช่วงนั้นครับ
เป็นไรเราทำอะไรฮะ เราทำอะไร ให้มันนอนหงายไปให้มันนอนหงายเหยียดขาไป นอนคว่ำลงนอนคว่ำลงแต่กุญแจมือ
โอ้ย
ทำอะไรก็ทำนะ
ไม่ขัดขืนเลย
โอ้
อ้าวแล้วทำไมอันนี้มันไม่หลอนน่ะไม่คลั่งอ่ะตำรวจญาติก็ไม่ใช่
เออ
ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันทุกวันแต่ยายที่มันเห็นหน้ากันทุกวันพ่อมัน
ตบเฉยเลยแทงเฉยเลย
มันยังตบยายแทงพ่อ
หรือ มันเก่งแต่กับคนแก่หรือเปล่า
กับคนในบ้านตัวเองด้วย
คนไม่มีทางสู้อะ
แล้วพอเจอตำรวจมาจริงๆนะครับแต่ตอนควบคุมตัวไอ้เอ๋เนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมมันบอกตำรวจหน้าด้านๆเลยผมเมาเหล้าขาวครับ
โอ้โห
เหล้าขาวทำคนเมาขนาดนี้ยืนยันปฏิเสธไม่ได้เสพยาบ้าแล้วสาเหตุที่ลงมือทำร้ายพ่อตัวเองเนี่ยเพราะว่าพ่อไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับผมผมก็เลยโมโหไงเอาเป็นอย่างนั้นไปก็ตบยายต่อหน้าต่อตาแบบนี้ยืนยันไม่ได้เสพยาแค่กึบเหล้าขาวเข้าไปส่วนมีดที่เอาไปวิ่งไล่ทำร้ายพ่อตัวเองนะครับก็บอกว่าเป็นเพราะทะเลาะกับคนข้างบ้านแล้วเกี่ยวอะไรกับ
เอ้า
มันมั่วมาก
พ่อวะ มันพูด
อ้างไป
จับต้น
เลอะเทอะ
เรื่อย
ชนปลายไม่ถูกเลยเอาตำรวจพาตัวสงบสติอารมณ์ที่ห้องขังสภ.เมืองอุดรธานีนะครับส่วนยายทองอายุ80 ปีคุณผู้ชม
ค่ะ คุณยายเป็นไงมั่งคะ
ยายบอกว่าตอนนั้นกวาดบ้านอยู่เอ๋มันเดินเข้ามาตบบ้องหูยายอยู่หลายรอบบอกกับเอ๋ไปว่าอย่าทำร้ายยายอย่าทำยายเลยมันไม่ฟังมันตบยายอีกหลายครั้งสุดท้ายยายบอกว่ายายแก่แล้วยายจะสู้อะไรมันไหวอ่ะยายก็เดินเซเกือบหัวขมำยายฮึดสู้มีแรงแค่จะเอาไม้กวาดเนี่ยเงื้อฟาดมันแค่นั้นเองทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ยายบอกโชคดีมากที่พ่อมันมาลากตัวไปถ้าพ่อมันไม่มาลากตัวไปนะเผลอๆยายโดนจนแข้งขาหักไปแล้วเอาฟังจากยายทองหน่อยครับ
ตีหัวยายเนี่ยมวนมาแต่มองนี่มันถือกันหนา
เจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหม
เจ็บค่ะเนี่ยจะใครนี่ค่ะ
ตอนนั้นแม่ทำอะไรอยู่
อันกวาดลอดขยะพุ่น
อ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้น
อัน มันน่ะด่ากันกับเด็กน้อยอยู่เฮียนพุ่นมันด่ากันบัดนี้พอมันเลยว่ามันหยังล่ะยายปะนะมันถามยายพอมัน โอ้ยมันด่ากันกับเด็กน้อยห้องแถวยายพง มันจำมาตีไปแลนไปตีเฮา
อยู่ดีๆเล่นเข้ามาเลย
แลนไปตีแม่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาตีเนาะก็ยืนอยู่พุ่นละห้องน้ำพุ่น
มันเฮ็ดลิงใส่ยาย
ฟาดหัวยายนี่หลายมองหลายมองแต่ว่ามองนี่มันถืองานมันใคร
มัน
เหตุการณ์นี้ถ้าสมมุติว่าในช่วงเวลาเกิดเหตุมีแค่ไอ้เอ๋อยู่กับยายทองสองคน
โอ้โห ตายแล้ว
ผมว่าตาย
เผลอๆยายถึง
น่ากลัวนะ
ผมว่าตาย
ตายได้เลย
นี่เท่ากับว่าคนคนนี้เก่งแต่กับเด็กไม่รู้กับหมาเราไม่เห็นแล้วก็มาทำร้ายคนแก่เอ๋ เวลาเมานะพี่แนะนำไม่รู้เอ๋จะมีโอกาสได้ดูเปล่าลองเก็บขี้หมาแถวบ้านกินน่ะรับประกันไม่มีใครว่าเอ๋เลยอ่ะเวลาเมานะซดเหล้าขาวเข้าไปไปเดินเก็บขี้หมาตามข้างทางกินน่ะบอกให้โลกรู้ไปเลยว่าเรากำลังเมาไม่มีใครจะว่าแล้วเขาจะชื่นชม
ครับ แล้ว
หรือเสาไฟฟ้าก็ได้นะ
ดูจากสภาพ
ปีนเฮ้ยอย่าไปปีนเสียเวลาคนมาช่วย
คุณดูจากสภาพดูทรงแล้วนะแล้วคุณเชื่อเขาเหรอที่เขาบอกว่าเขาแค่กึบเหล้าขาวเข้าไป
โอ๊ย มันต้องน่าจะมากกว่านั้นอ่ะ
เต็ม เป็นเม็ดๆแหละอย่างเงี้ย
โอ้โห